แนขณตอนนี้ผมกําำลังเดินทางจากเมืองดาน,นังนะครับไปที่เมืองหอยอันนะครับแล้วก็ตอนนี้เราได้เพื่อนมาอีก2คนนะครับที่เดินทางมารถไฟด้วยกันก็จะแชร์ค่าใช้จ่ายกันไปก็ตกคนละประมาณสัก70บบาทนะครับ อันนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับเป็นรถที่เขาคล้ายๆเป็นแท็กซี่ไปดาที่จอดอยู่ที่สถานีรถไฟนะครับก็จะมีในหน้ามาถามราคานะครับคือ2ทางเลือกที่จะเดินทางจากเมืองดานังไปทางคอยอันก็จะมีรถประจาทางก,ก็ได้นะครับแต่ก็ต้องรอคิวรออะไรแต่ถ้าเกิดเรามีกันประมาณ4ี่คนนะครับผมแนะนําว่าก็ไปรถแท็กซี่ไปดามก็ได้ครับราคาไม่แพงครับตัวมาสัก7 0สิบบาทอะไรเงี้ยครับ ก็ไปถึงที่หอยอันเลยก็ <Much warmer. S 1> ลก <Nice. S 1> น่าจะห่างกันประมาณสัก30กิโลนะครับจะ <I know. S 1> ถือว่าถูกนะครับไม่แพง Chạy vậy đấy? Why we we see sao hả? trung hồng á, cỡ nữ tí nữa mới thấy được. mới đóng một đó. vô đây vô đây rồi chạm mà. Mình vô mình mấy hả? Ờ à, vô ngầu đây chạm tới vậy trời đó. Về cái vô luôn. i think uh... очку n relствен đây, นอกเมืองนะครับ yeah,